ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ คือเขาจะเป็นทรงพอสนะ เป็นใบกลางนะคะ ตัวนี้เขาจะมีลูกเล่นของเขาก็คือเป็นลายดอกไม้นะ แล้วเขามีโบด้วยนะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ เขาเป็นโบแบบ โบชุบ น่าจะเป็น นุ่นไม่แน่ใจว่าเป็นโครเมียมหรือสแตนเลสหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าเป็นเหมือนหมุดนะคะ เขาแทรกอยู่เนอะ เป็นหมุดลายดอกไม้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เขาก็จะมีแทรกอยู่ตามเนี้ยนะคะ หมุดลายดอกไม้เลยนะ ก็ใบเนี้ยสวยนะคะ ใครชอบก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขาก็จะเป็นหนังเรียบๆนะคะ ใบนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลมืดๆอมแดงหน่อยนะคะ เขาก็จะมีสายคล้องแขนนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถทำเป็นคล้องแขนได้ด้วย แล้วก็สามารถทำเป็นสะพายข้างได้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นทำให้ดู ถ้าคล้องแขนลูกค้าก็เกี่ยวกับฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นคล้องแขนแบบนี้นะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้คล้องแขนอยากได้สะพาย ไหล่สะพายไหล่น่ารักน่ารักนะคะ เขาก็จะมีสายตรงนี้ให้นะ นี่ลูกค้าก็สะพายได้นะคะ ใบเขาก็แบบไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ น่ารักนะ แล้วก็ลูกอันนี้สามารถประยุกต์ได้ถ้าเกิดลูกค้ามีสายโซ่นะคะ ที่แบบเป็นสายยาวนะ ลูกค้าก็เอาสายโซ่มาใส่ตรงนี้ได้นะคะ เขาก็สามารถทำเป็นกระเป๋าสะพายข้างใบเล็กๆได้นะคะ น่ารักนะใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวข้างใน ขนาดของเขานะคะ ความยาวเขาประมาณ 7 นิ้วนะ แล้วก็ ความสูงเขาประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋าเขาประมาณ 2 นิ้ว นะคะ ใบนี้ก็ ไม่มีอะไร ป้ายแท็กอยู่นี่ เดี๋ยวนุ่นให้ดูข้างในนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะ ไม่มีอะไรนะคะ 1 ช่องอุ๊ยเอาออกไป นี่นะคะ เป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย ไม่มีอะไร 1 ช่อง แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้อีก 1 ช่องสำหรับใบนี้ ไม่มีอะไรหมดนะคะ แค่นี้นะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ใส่โทรศัพท์ไซส์ใหญ่ได้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ประมาณ 16 เซนนะคะ 15.8 ก็ถ้าเกิดเครื่องประมาณ 16 เซนก็ใส่ได้นะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจเรื่องขนาดโทรศัพท์ก็ สอบถามได้นะคะ นุ่นคิดว่า โทรศัพท์ไม่น่ายาวเกิน 6 นิ้วครึ่งนะคะ ถึงจะใส่ใบนี้ได้นะ นี่นะคะ น่ารักนะใบนี้